สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับผึ้งนิสสันเพื่อนที่แสนดีอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ผึ้งอยู่โชว์รูมที่นิสสัน เอส เค ชัวร์นะคะ จะพาเพื่อนๆมาชมรถ NISSAN NAVARA นะคะ รุ่นนี้เลยค่ะ Nissan King Cab Caliber นะคะ รุ่น V หก MT ค่ะ ราคาอยู่ที่ แปดแสนเก้าพัน บาทค่ะ รุ่นนี้นะคะ รุ่นท็อปเลยค่ะ เดี๋ยวท้ายคลิปจะมีโปรโมชั่นให้ด้วยนะคะ ลดพิเศษเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตัวรถกันนะคะ กระจังหน้าโครเมียมนะคะ รุ่นนี้นะคะ ไฟหน้าเป็น แอล อี ดี ค่ะ สี่ดวงเลยค่ะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอก แอล อี ดี เช่นกันนะคะ รุ่นนี้เราแถมซุ้มล้อให้ด้วยนะคะ สีดำค่ะ เพิ่มความดุดันให้กับตัวรถนะคะ ล้อจะเป็นล้อแม็กนะคะ ล้ออัลลอยขนาด สอง ห้าสิบห้า หกสิบห้า อาร์ สิบเจ็ด ค่ะ สำหรับรุ่นนี้นะคะ เราก็ติดสติกเกอร์สีดำให้ด้วยนะคะ สติกเกอร์นาวาร่าค่ะ เพื่อนๆสามารถเลือกแบบสติกเกอร์กันได้นะคะ มีแบบให้เลือกหลายลายเลยค่ะ มาพร้อมกับบันไดข้างขนาดใหญ่สีดำนะคะ ขึ้นลงสะดวกค่ะ ติดตั้งให้จากโรงงานเลยนะคะ สำหรับบันไดข้างค่ะ ด้านหลังก็จะใส่ซุ้มล้อเหมือนกันนะคะ สีดำค่ะ ก็เพิ่มความแข็งแกร่งให้กับตัวรถนะคะ ดูดุดันมากยิ่งขึ้นค่ะ ด้านหลังจะติดสติกเกอร์คาลิเบอร์นะคะ รุ่นนี้จะเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายกันบ้างค่ะ สำหรับไฟท้ายก็เป็น แอล อี ดี เช่นกันนะคะ เพิ่มความสว่างค่ะ ปลอดภัยให้ให้ความปลอดภัยลูกค้านะคะ ในยามค่ำคืนค่ะ ด้านหลังก็แถมกันชนท้ายนะคะ ขนาดใหญ่สีดำค่ะ มีตัวอักษรนาวาร่านะคะ บ่งบอกรุ่นเป็นรุ่น V ค่ะ เป็นรุ่นท็อปของเกียร์ธรรมดาเลยค่ะ สำหรับรุ่นนี้นะคะ ไฟท้ายนะคะ แอล อี ดี ค่ะ กระบะไลเนอร์เราก็แถมให้นะคะ แบบนี้เลยค่ะ ด้านหลังมีกล้องด้วยนะคะ รุ่นนี้จะเป็นกล้องนะคะ จะเป็นกล้อง Around View Monitor นะคะ มองเห็นได้รอบทิศทางค่ะ เพิ่มความปลอดภัยให้กับลูกค้านะคะ เวลาถอยจอดค่ะ ไฟเลี้ยวก็เป็น แอล อี ดี เช่นกันนะคะ แถมกันสาดให้ด้วยนะคะ ติดฟิล์ม Hi Kool ค่ะ เป็นฟิล์มเซรามิกอย่างดีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันบ้างค่ะ ภายในจะเป็นโทนสีดำนะคะ ตกแต่งด้วยแถบสีเงินค่ะ เพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถนะคะ หน้าจอสัมผัสขนาด แปด นิ้วนะคะ รองรับ Apple CarPlay ค่ะ และ Android Auto นะคะ หน้าจอก็ตกแต่งด้วยสีดำนะคะ Piano Black ค่ะ มีแถบเป็นสีเงินนะคะ แอร์เป็นแอร์ออโต้นะคะ ปรับแยกซ้ายขวาได้ค่ะ เกียร์เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ ภายในจะมืดนิดนึงนะคะ พวงมาลัยก็คือจะมีเอ่อเป็นแบบพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ มีปุ่มควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยค่ะ หน้าจอแสดงผล ที เอฟ ที ขนาด เจ็ด นิ้วนะคะ ให้ความสวยงาม ให้ความสวยงามนะคะ และสว่างมากยิ่งขึ้นค่ะ มองเห็นชัดเจนนะคะ ตรงนี้จะเป็นกล้องมองหลังนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังห้องโดยสารกันบ้างนะคะ ด้านหลังก็คือจะเป็นสีดำนะคะ เราก็คือแถมเบาะแคปให้ค่ะ สำหรับด้านหลังของ Navara นะคะ ก็จะมีแอร์ตอนหลังให้ด้วยนะคะ เพิ่มความสะดวกสบายเย็นสบายให้กับผู้โดยสารตอนหลังนะคะ เป็นสัญลักษณ์ของทางนิสสันเลยค่ะ แอร์ตอนหลังนะคะ แบบนี้เลยค่ะ อันนี้จะเป็นกุญแจนะคะ เป็นแบบแคปซูลค่ะ Intelligent Key ค่ะ สำหรับรุ่นนี้นะคะ ราคาลดเหลืออยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนสนใจสามารถติดต่อพึ่งเข้ามาได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง เจ็ด สี่ สอง สาม เก้า เก้า สี่ นะคะ สำหรับคลิปนี้พึ่งลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ